ไฮไลท์วันนี้นะคะมาพบกับรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ Toyota Fortuner 2.4V ขับ 2 นะคะ ตัวรถปี 19 ฟรีดาวน์ผ่อน 15,000 บาทตลอดสัญญานะคะสำหรับท่านใดนะคะ ตามหารถครอบครัวมือ 2 7 ที่นั่งสภาพดีคลัสเกตนะคะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ ราคา 899,000 บาทนะคะคุณลูกค้าได้ตัวรถปี 19 แท้ไม่ลากจดนะคะ รับประกันเรื่องโครงสร้าง 100%นะคะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ book service ครบถ้วนค่ะ ราคา 899 นะคะ สามารถจัดยอดไฟแนนซ์เต็มฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79%เท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะ วันนี้เอมมี่พาดูรอบคันนะคะ เดี๋ยวไปชมคลิปเต็มกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยค่ะ วันนี้นะคะยืนอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรี กรุงเทพมหานครค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้พบเจอกับเอมมี่นะคะเอมมี่ก็อัปเดตรถ7ที่นั่งสวยๆนะคะ มาให้พี่ๆ FC ทุกท่านได้ชมกัน คันด้านหน้านี้นะคะเป็น Toyota Fortuner 2.4V ขับ 2 ค่ะ ตัวรถนะคะปี 2019 นะคะ เลขไมล์ใช้งาน 100,000 กิโลคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียว ราคา 899,000 บาทนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ยอดเต็มฟรีดาวน์เลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79%สำหรับท่านใดนี่คะตามหารถยนต์นะคะ 7 ที่นั่งมือ 2 คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะนะคะ สามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ book service ครบนะคะ ทักมาได้เลยด้านล่างใต้คลิปมีลิงก์ไลน์นะ ขอตัว location ร้านนะคะสำเนาตัวรถหรือรายละเอียดตัวรถนะคะ รายละเอียดการผ่อนได้หมดเลยค่ะพี่นะลูกค้าต่างจังหวัดก็ซื้อได้นะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านเลยทั่วประเทศทุกจังหวัดเลยค่ะ มาค่ะนะคะ เดี๋ยววันนี้เอมี่พาดูรอบคันกันนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยค่ะสำหรับด้านหน้านะคะ นี่เลยนะ ตัวไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์ bi-beam LED ค่ะ มาพร้อมกับตัวไฟ LED นะคะ Daytime Running Light นะคะ ไฟคู่หน้าเป็นไฟเดิมติดรถนะคะ ไฟเดิมแท้จากศูนย์โรงงานนะคะ ไฟไม่มีร่องรอยสะเก็ดหิน ไม่มีรอยแตกร้าวนะคะ ไม่มีคราบเหลืองหรือร่องรอยหมองเลยนะคะ สภาพสวยนะ ตัวกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมค่ะพี่ ไปทะเบียนนี้เลยนะคะ 9 กไก่สอเสือนะคะ 1325 กรุงเทพมหานครนะคะ ได้ป้ายทะเบียนนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ ตัวล้อแม็กนะคะคันนี้นะเป็นแม็กอลลอยนะล้อแม็กเป็นแม็กอลลอยสี two-tone ปัดเงาค่ะแม็กเดิมโรงงานจากตัวรถนะคะ สวยๆเลยค่ะพี่มาพร้อมกับตัวยางกู๊ดเยียนะคะ เป็นยางปีใหม่นะ ยางปี 2023 นะคะ ได้ยางใหม่เลยนะ ปี 2023 ทั้ง 4 เส้น ยางดอกเหลือๆเลยค่ะนะคะใช้งานได้ยาวๆ ตัวรถนะคะเป็นสีขาวมุกนะคะสีเดิมโรงงานนะรถไม่มีการกลับสีสาดสีมานะคะตัวกระจกมองข้างนี่พับปรับเก็บไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างทั้งสองฝั่งค่ะ รถคันนี้นะคะติดตั้งฟิล์มให้เรียบร้อยรอบคันนะฟิล์มด้านหน้า 40 รอบคัน 60 ค่ะ ด้ามเปิดประตูคันนี้นะคะเป็นโครเมียมนะคะเป็นกุญแจ smart keyless เปิดได้เลยง่ายๆแค่นี้เดี๋ยวเราชมด้านในกันหน่อยสำหรับตัวด้านในนะคะเริ่มจากประตูคนขับกันก่อนเลยนะแผงประตูเป็นสีดำนะคะสลับกับสีน้ำตาลเข้มนะคะ ตัวกระจกทั้ง4บานปรับระบบออโต้ทั้ง4บานเลยนะคะแล้วก็ตัว ระบบ central lock นะคะกระจกมองข้างก็พับปรับเก็บไฟฟ้าตรงนี้ค่ะ คันนี้นะคะเป็นปุ่ม Engine Start นะคะกุญแจรีโมทอัจฉริยะนะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction ของเดิมโรงงานนะคะเป็นตัวหนังเดิม นะนี่เลย เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นด้านในนะคะสตาร์ทให้กับพี่ๆได้ดูกัน นี่ค่ะ หน้าปัดเรือนไมล์นะคะแสดงผลดิจิตอลค่ะนะคะหน้าปัดเรือนไมล์คันนี้นะแสดงผลดิจิตอลนะคะไมล์แท้แน่นอนนะ 110,000 กิโลนะคะสามารถตรวจสอบได้ book service แท้โรงงานแน่นอนนะแล้วก็ตัวหน้าจอ touch screen นะคะ ของเดิมโตโยต้านะคะมีตัวระบบ Navigator นะคะนำทางแม่นยำพร้อมกล้องถอยหลังตัวแอร์เป็นแอร์ระบบออโต้ค่ะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ นี่เลยนะสวยๆค่ะคันนี้นะคะรถปี 19 นะรถปี 19 แท้ไม่ลากจดนะคะรถปี 19 แท้ไม่ลากจดนะแล้วก็ตัวเบาะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะเบาะหนังสีน้ำตาล นะสภาพดีเลยคันนี้พี่ๆท่านใดนะคะสนใจนะอยากได้หรือปรึกษาเรื่องการออกรถนะคะก็รีบติดต่อหาเอมมี่ได้ทุกวันเลยนะคะมาได้เลยคันนี้นะรถยังว่างก่อนที่จะติดจองนะคะอยากให้พี่ๆทุกท่านได้มาชมรถสวยๆกันนะคะที่บริษัทนะใครหารถใช้งานช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะหรือฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน ตัวไฟท้ายนะคะเป็นไฟท้าย LED 2 เส้น นะไฟท้ายเดิมโรงงานนะคะพร้อมกับตัวคิ้วโครเมียมด้านหลังนะคะพร้อมกับตัวโลโก้ Fortuner เป็นโลโก้นูนนะคะสวยๆเลยนะนี่กล้องถอย ประตูด้านหลังนะคะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ นี่เลยค่ะ เบาะที่นั่งแถว 3 นะคะ ตัวเบาะนะเป็นเบาะแขวนนะคะ signature ของ Fortuner เนาะตั้งแต่โฉมหน้ายักษ์รุ่นแรกเลยนะคะยันปัจจุบันก็จะเป็นเบาะแถว 3 เป็นแบบแขวนอยู่นะเบาะแบบแขวนอย่างนี้นะคะ บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบเนาะ ก็เป็นไลฟ์สไตล์นะคะของแต่ละรุ่นนะคะเผื่อพี่ท่านใดชอบก็ตอบโจทย์นะด้วยตัว ตัวรถนะคะตัว body ต่างๆทุกอย่างของ Fortuner ก็ไม่เป็นสองรองใครแน่นอนค่ะพี่ยอดขายดีตลอดนะตัวโครงสร้างนะคะน็อตฝากระโปรงท้ายนะคะน็อตไม่มีรอยขยับนะน็อตไม่เคยขยับน็อตเดิมโรงงานนะคะตัวเม็ดอาร์คนี่เลยนะ เม็ดกลมสวยนะคะรถไม่เคยโดนชนท้ายมานะรถไม่เคยแกะไม่เคยถอดทำสีนะคะรับประกันแน่นอนนะของเรานะคะถ้ารถไม่สวยจริงไม่การันตีแน่นอนนะว่ารถเดิมโรงงาน 100% ค่ะ นี่เลยนะท่านใดนะคะสนใจติดต่อได้เลยที่เบอร์ 0967252736 นะพี่นะ รถสวยมาไวไปไวแน่นอนสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะพร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่3นะคะแล้วก็นี่เลยนะครีบฉลาม นะหลังคาไม่มีรอยบุบรอยถลอกนะคะสีสวยนะไม่ล่อนไม่ลอกนะคะ ยางกู๊ดเยียร์ปี 23 นี่เป็นยางยี่ห้อเดียวกันปีเดียวกันทั้ง4เส้นเลยนะคะ นะยี่ห้อเดียวกันปีเดียวกันทั้ง4เส้น สวยๆเลยจ้าคันนี้นะจ๊ะพี่ฟรีดาวนะผ่อนงวดแรกซื้อตอนนี้นะผ่อนงวดแรกเดือนธันวานะรับไปขับก่อนเลยพี่2เดือนนะคะรับไปขับก่อนเลยพี่2เดือนนะผ่อนงวดแรกเดือน ธันวาเลยนะรถสวยๆอย่างนี้นะคะรอเจ้าของดีๆนะคะรับน้องๆไปใช้งานกันนะเป็นรถ7ที่นั่งอเนกประสงค์ที่ฮิตตลอดกาลสำหรับรถ Fortuner นะคะ 2.4 เครื่องยนต์ 2.4 ดีเซลนะรถสวยโครงสร้างเดิม ประวัติดีนะคะรถมือเดียวป้ายแดงที่ซื้อไปไม่เสียใจแน่นอนสำหรับรถคันนี้นะคะเดี๋ยวมีพาชมห้องเครื่องกันนะคะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูเครื่องยนต์กันค่ะนะคะคันนี้นะเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ดีเซลนะคะ เครื่องยนต์นี่คือสตาร์ทอยู่นะเครื่องยนต์ไม่มีอาการสั่นอาการไอนะคะเครื่องแห้งๆเลยนะเลขตัวเครื่องเลขตัวถังตรงกับตัวสำเนาเล่มแน่นอนนะคะเครื่องไม่เคยถูกยำมาไม่เคยถูกการแงะการผ่าการแกะตัวเครื่องมาค่ะพี่ รอยน็อตนะคะรอยหัวน็อตแต่ละจุดยังเดิมโรงงานนะคะน็อตไม่เคยถูกแกะถูกผ่านะสภาพดีเลยคันนี้ นี่ค่ะ ได้ไปก็คือบอกเลยนะว่าคันนี้สภาพดีนะพี่ดูเครื่องยนต์ด้านใน นี่เลยนะคะเสียงนิ่งๆสายพานนิ่งๆเพิ่งเปลี่ยนมานะคะพัดลมเงียบๆอย่างนี้เลยจ้ะพี่ นะคะดูฝากระโปรงกันนะคะน็อตฝากระโปรงพี่ดูเลยนะน็อตไม่มีรอยขยับนะคะน็อตเม็ดอาร์คพวกนี้ยังเรียงเม็ดสวยกันอยู่ นะฝากระโปรงเดิมๆโรงงานค่ะนะคะไม่เคยถูกการแกะการผ่ามานะดูอีกฝั่งหนึ่งกัน ฝั่งนี้นะคะพี่ดู นี่เลยนะคะ ไม่มีปรับเปลี่ยนนะคะ ไม่มีเปลี่ยนฝาหน้ามาแน่นอนนะ ตัวฝากระโปรงของเดิมนะคะพี่ดูนะ พวกรอยปั๊มน็อตพวกนี้นะคะ ยังเรียงเม็ดสวยนะคะ ไม่มีจุดใดหายไปนะคะ ตัวเม็ดอาร์คนะ นี่เม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานสติ๊กเกอร์จากโรงงานนะคะ รถเดิมไม่เดิมดูไม่ยากเลยนะจ๊ะพี่จ๋านะ ต่อให้ช่างเก่งแค่ไหนนะคะ ก็ไม่สามารถทำรถที่เคยชนหนักมาเนี่ยให้เหมือนรถใหม่ได้แน่นอน ดูตัวคานหน้าค่ะนะคะคานหน้าน็อตยึดไฟหน้าพี่ดูเลยนะคะ สวยๆอย่างนี้นะคะนี่ตัวรถเนี่ยรับประกันแน่นอนนะพี่มาดูเนี่ยพี่หลงรักแน่นอนนะคะ รถมันขายตัวมันเองนะ ความสวยนะคะคานหน้าเดิม นะคานหน้าเดิมโรงงานนะคะ รถไม่มีการชนการเปลี่ยนการ ย้อมแมวมาแน่นอนนะคะนี่ แผ่นเพจนะคะ แผ่นเพจ ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนสำหรับรถ7ที่นั่งคันนี้นะคะ Fortuner นะ ใครท่านใดสนใจนะคะ มาชมรถมาลองขับได้เลยนะ ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะ สำหรับท่านใดนะคะ ชมคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะ สนใจอยากเป็นเจ้าของนะคะ Toyota Fortuner 2.4V ขับ 2 นะคะ รถปี 2019 เลขไมล์ 110,000 กิโลกับราคา 899,000 บาทนะคะ ประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน 15,000 ตลอดสัญญา ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% นะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดก็ซื้อได้นะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านเลยทั่วประเทศทุกจังหวัดค่ะ สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อได้เลยที่เบอร์ 0967252736 ค่ะ ด้านล่างใต้คลิปมีเบอร์โทรกับลิงก์ไลน์ให้ชัดเจนนะคะ แอดไลน์เป็นเพื่อนกันได้เลยนะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อน location ร้านได้เลยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเอมมี่นะคะ อัปเดตรถ7ที่นั่งสวยๆกันให้พี่ได้ดูอีกแน่นอนสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ